ใครจะเป็นรายแรก
The narrator mourned.
แกหรือ แกหรือ อืม รายสอง เป็นไงล่ะ เริ่มจะเทพขึ้นมาแล้วนะ ตรงนู้นเราไปแล้วใช่ไหม โอ้ย ทำไมมาดูซับซ้อนจังเลยวะ ตรงนู้น เชื่อมต่อจากตรงนี้ ตรงนี้คือที่ที่เราเข้ามาใช่ไหมเนี่ย เข้ามาตรงนี้ มาตรงนี้ มาโผล่ตรงนี้ ถ้ามาตรงนี้ก็มันจะมาทะลุตรงนี้ มาตรงนี้ จะเจอประตูสองด้าน ประตูด้านนี้เราไปแล้วทางนู้น เหลือประตูด้านนี้ อ๋อ งงงงงงง อืม อุ้ย อือหือ ยับ ยับ ยับเยิน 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 ฮึบ โอ้โห เกือบตาย โอ้